ขนาดยังไม่ลืมตาดูโลก แต่ก็ทำให้ใครหลายคนตกหลุมรักเข้าซะแล้ว สำหรับทายาทคนแรกของคู่สามีภรรยาซุปตาร์ กรณ์ ณรงค์เดช และ sriritajensen แถมล่าสุดบนอินสตาแกรมของว่าที่คุณพ่อรูปหล่อ กรณ์ ณรงค์เดช ก็ยังได้นำเอาภาพอัลตร้าซาวด์อัปเดตพัฒนาการของลูกในท้อง ที่ค่อยๆฉายแววความน่ารักขึ้นเรื่อยๆ มาให้แฟนๆที่ติดตามข่าวได้ชื่นชมกันแบบเต็มอิ่มพร้อมกันนั้น กรณ์ ณรงค์เดช ก็ยังได้เขียนแคปชั่นซึ้งๆ ถ่ายทอดความในใจถึงช่วงเวลาที่ได้เห็นหน้าลูกเอาไว้ใต้ภาพดังกล่าวด้วยว่า My heart melts every time when I see this face หัวใจของพ่อละลายทุกครั้งที่ได้เห็นหน้าของลูก ซึ่งหลังจากนั้นทางด้านของแฟนคลับที่ติดตามอินสตาแกรมของเจ้าตัว ต่างก็เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความน่ารักของหนูน้อยกันอย่างล้นหลาม รวมถึงอดไม่ได้เช่นกันที่จะโฟกัสไปยังจมูกโด่งๆที่ปรากฏในภาพ เรียกได้ว่าพุ่งเด่นได้คุณพ่อคุณแม่มาเต็มๆตั้งแต่อยู่ในท้องกันเลยทีเดียว